สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Bangkok Green นะครับวันนี้อยู่กับผมพัฒนะครับ แน่นอนครับว่าความร่มรื่นนะครับที่คุณผู้ชมจะได้รับนะครับย่อมช่วยให้ผ่อนคลายความเหนื่อยล้าในแต่ละวันได้แน่นอนครับแต่หลายๆคนนะครับมักจะคิดว่าความร่มรื่นนั้นจะต้องมาจากป่าใหญ่ๆเท่านั้นนะครับแต่ที่จริงแล้วนะครับไม่ใช่เลยนะครับเพราะว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะสร้างธรรมชาติและความร่มรื่นได้อย่างง่ายๆด้วยตัวคุณเองครับ เพียงแค่ปลูกต้นไม้รอบๆบ้านเพียงแค่นี้ครับคุณก็จะได้รับความร่มรื่น และความสงบนะครับที่อยู่ในบริเวณรอบบ้านแล้วนะครับ และวันนี้ครับรายการ Bangkok Green นะครับจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสวนแห่งหนึ่งครับที่นอกเหนือจากจะได้รับความร่มรื่นแล้วยังมี แมกไม้นานาพันธุ์นะครับให้ได้ชมกันอีกด้วยนะครับรวมไปถึงเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับของสวนแห่งนี้จะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามชมกันครับ
วันนี้ครับ รายการ Bangkok Green ขอพาคุณผู้ชมมาเดินเล่นกันที่สวนสราญรมย์กันครับ พระราชอุทยานเก่าแก่ คู่พระนครมานับศตวรรษ คือนิยามของสวนสราญรมย์ในอดีตครับ ซึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังสราญรมย์ที่ตั้งอยู่นอกกำแพง พระบรมมหาราชวัง ด้านทิศตะวันออก พระราชวังแห่งนี้รัชกาลที่สี่ทรงโปรดให้สร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้า ตรงบริเวณตึกดินเก่าเพื่อเป็นที่ประทับหลังทรงสละพระราชสมบัติให้พระราชโอรสแล้ว แต่ยังสร้างไม่เสร็จก็ทรงเสด็จสวรรคตเสียก่อน จนมาแล้วเสร็จในรัชกาลที่ห้า ซึ่งพระราชทานให้ใช้เป็นที่ประทับ สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอหลายพระองค์ เมื่อแรกเสด็จจากวังหลวง ก่อนที่วังส่วนพระองค์จะสร้างเสร็จ ต่อมาได้ใช้เป็นสถานที่รับพระราชอาคันตุกะ จากต่างแดน เช่น เจ้าชายออสคาร์ พระราชโอรสแห่งกษัตริย์สวีเดน ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งเจ้าชายพระองค์นี้ทรงบันทึกไว้ถึงความงดงามของพระราชอุทยานสราญรมย์ว่า งดงามแปลกตา มีสถานที่เลี้ยงสัตว์และนก รัชกาลที่ห้าทรงโปรดให้ตกแต่งราชอุทยานให้สวยงาม ร่มรื่น ให้นายเฮนรี่ อาลาบัสเตอร์ ซึ่งรอบรู้ด้านพฤกษศาสตร์ เป็นผู้ดูแล จัดการสวนหลวง จนพระราชอุทยานสราญรมย์เป็นที่ล่ำลือว่า งามน่าชมมาก เป็นที่เสด็จประพาสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเจ้านายฝ่ายในเสมอเสมอ มีการตกแต่งด้วยสระน้ำพุ สวนดอกไม้ ไม้ประดับ กล้วยไม้ ไม้ยืนต้น โดยเฉพาะกุหลาบแดง ไม้ดอกที่ทรงโปรดปราน สวนสราญรมย์ถือเป็นสวนสาธารณะที่ได้รับการดูแลอย่างดี จากสำนักงานสวนสาธารณะครับ ภายในมีความสวยงาม และมีการประดับตกแต่งด้วยดอกกุหลาบแดง อย่างที่ได้บอกไปครับ บรรยากาศภายในนอกจากให้ความรู้สึกที่สงบร่มเย็นแล้ว ยังมีพื้นที่สำหรับการออกกำลังกายให้กับประชาชนได้เข้ามาใช้บริการกันเป็นจำนวนมากครับ ซึ่งสวนแห่งนี้มีที่ตั้งใกล้เคียงกับสถานที่ท่องเที่ยวมากมายครับ อาทิเช่น สนามหลวง วัดพระแก้ว วัดโพ ซึ่งเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากครับ ยามที่นักท่องเที่ยวเดินเที่ยวชมความงามของสถานที่ท่องเที่ยวมาเหนื่อยๆสวนสราญรมย์เป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นดังแหล่งพักผ่อนของพวกเขาเลยก็ว่าได้ครับ ยิ่งช่วงนี้แล้วล่ะก็อากาศร้อน แดดแรง สวนสาธารณะคือจุดผ่อนคลายความเครียด และสามารถเอนกายพิงไปที่พื้นหญ้านุ่มๆได้อีกด้วยล่ะครับ หลายคนมองหาพื้นที่ธรรมชาติเพื่อพักผ่อนร่างกายในยามเหนื่อยล้าครับ สวนสาธารณะคืออีกหนึ่งสถานที่ที่จะเรียกพลังให้กับร่างกายได้เป็นอย่างดี ทุกครั้งที่เราได้เข้ามาทำกิจกรรมกัน เราจะเห็นทั้งรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ เหงื่อที่รินไหลผ่านเส้นผมของนักวิ่ง ที่เปรียบเสมือนการขับของเสียออกจากร่างกาย นี่แหละครับคุณผู้ชมความสุขของคนรักสุขภาพครับ
สำหรับตอนนี้ครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวดีๆของสวนสราญรมกันต่อครับ